Previously on I Feel.
รวบรวมความกล้าถ้าเข้าไปคุยอย่าง friendly แต่เธอตอบมาว่าเธอไม่ชอบคนทรงนี้ ทรงอย่าง bad sad อย่างบ่อย เธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy
แบบของ Jazz ควรรู้จัก บลู Jazz เพลงบลูส์เกิดขึ้นที่นิวออร์ลีนส์แถบปากแม่น้ำมิสซิสซิปปี้ แต่สมัยแรกๆ ไม่ได้รับความสนใจเท่าที่ควร ต่อมาพุทธศักราชที่ สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ได้มีการอัดแผ่นเสียงจำหน่าย จึงแพร่หลายได้รวดเร็วขึ้น รวมทั้งดนตรีได้มีโอกาสไปแสดงตามสถานที่ต่างๆ ในสมัยแรกๆ เพลงบลูส์ใช้กีตาร์เล่นนำและคลอเสียงร้องเล่นกัน ตามข้างถนน ตามย่านชุมชน เนื้อร้อง ร้องไป และคิดไปด้วย ไม่มีการเล่นเตรียมล่วงหน้ามาก่อน
บลู Jazz บลู Jazz เพลงประเภทนี้ส่วนมากจังหวะจะช้า ครั้งแรกที่ไม่ค่อยนิยมเพลงบลูเนื่องจากโน้ตค่อนข้างยาก ในปีพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง หลุยส์ อาร์มสตรองนำมาเล่น จึงเป็นแรงหนึ่งที่ได้รับความนิยมสไตล์นิวออร์ลีนและดิกซีแลนด์ ทั้งสองแบบเหมือนกันมากจนแทบแยกไม่ออก เริ่มขึ้นในปลายปีศตวรรษที่ สิบเก้า และแพร่หลายในปีพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ต่อมามีทรอมโบน คลาริเนต เบนโจ กีตาร์ ทูบา กลอง เปียโน แซกโซโฟน ปัจจุบันใช้เบสแทนทูบา นิยมให้ทรัมเป็ตเป็นตัวนำก่อนและจึงเล่นพร้อมกันทั้งวง และเล่นกันเฉพาะทำนอง เพราะยังไม่มีใครรู้จัก ad-lib กันเท่าไหร่ กลองเล่นจังหวะธรรมดาสไตล์โมเดิร์น โฉมหน้าของ Jazz ได้เปลี่ยนไปมากเมื่อหลุยส์ อาร์มสตรองได้คิดวิธีใหม่คือ มีทำนองหลักและผลัดกันเล่นทีละคน แต่ละคน ad-lib กันอย่างสนุกสนานและเล่นค่อนข้างเร็วมาก บางทีก็เล่นพร้อมๆกัน
ร็อกแอนด์โรลก็แตกแขนงจาก Jazz เมื่อราวพศ สองสี่เก้าสาม ได้รับความนิยมสูงสุดในหมู่วัยรุ่น และแพร่หลายอย่างรวดเร็วในอเมริกา ผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นราชาเพลงร็อกก็คือเอลวิส เพรสลีย์เสียชีวิตเมื่อ ศค สองห้าสองศูนย์ เพลง Jazz ที่เราคุ้นเคยคุ้นหูกันก็คือ When the Saints Go Marching In เพลงนี้เป็นเพลงที่เก่าแก่มากที่ไม่สามารถว่าใครเป็นผู้แต่งเป็นเพลง Jazz ที่มีชื่อเสียงมากในการแสดงดนตรี Jazz ทุกครั้งมักมีเพลงนี้เล่นด้วยเสมอ ตอนแรกเป็นเพลงสวดต่อมาเล่นแบบมาร์ชในที่สุดก็เล่นแบบนิวออร์ลีน อาร์มสตรองเล่นเพลงนี้ได้ดีที่สุดเมื่อพศ สองสี่แปดหนึ่ง
วงดนตรี Jazz จะมีนักดนตรีประมาณ สี่ถึงแปด คน หากเป็นวงบิ๊กแบนด์จะมีประมาณ สิบสองถึงสิบเจ็ด คน เครื่องดนตรี Jazz ที่นิยมเล่นกันมีดังนี้คือ คลาริเนต แซกโซโฟน คอร์เน็ต ทรัมเป็ต ทรอมโบน เบนโจ เปียโน กีตาร์ เบส และกลองชุด ปัจจุบัน Jazz ได้เล่นอย่างมีแบบแผน มีการเรียบเรียงเสียงประสานสำหรับวงดนตรี เครื่องดนตรีที่ใช้เล่นมีการกำหนดแน่นอน ซึ่งใช้แบบวงดนตรีของป๊อปปูล่ามิวสิก
เก็บอาการเก็บเอาไว้ โอเค อย่ามาเล่นกับไฟ ร้อนๆจะไม่ดี ฉันกลัวจะไม่ปลอดภัย Just stay away from me จะเข้ามาเล่นเล่นกับใจ แบบนี้ก็ไม่เอา 'Cause I'm a fire boy, fire boy.
Fly me to the moon and let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words, baby, kiss me.
Billionaire baby. Ooh รักได้ไหมที่พี่เป็นคนไฮโซ Baby, don't you know I'm lonely and cold รู้ใช่ไหมว่าพี่ใช้เงินไม่ทัน เงินเข้าบัญชีทุกวัน ตระกูลพี่ใหญ่โต อืมเพียงหนึ่งเปอร์เซ็นต์ประเทศนี้ ใครก็เรียกว่าเศรษฐีคำนี้พี่ได้ยินบ่อย
เดินไปหยิบออกมาเลย
อยากมีชีวิต ordinary เบื่อไฮโซไซดี ใครช่วยดึงลงมาหน่อย